สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PiCharity ของเรานะคะ กับคำถามพิเศษนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ที่ว่า โอกาสทางความรักจะมีพัดผ่านเข้ามาบ้างไหมเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ เราเปิดไพ่ไปแล้วนะคะ ทั้งหมด6ใบนะคะ3ใบแรกจะเป็นไพ่เกี่ยวกับว่าตัวตนช่วงนี้ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ได้เป็นไพ่ The Hangman นะคะ The Emperor นะคะ Knight of Swords นะคะ บ่งบอกว่าในช่วงนี้ บางท่านอาจจะกำลังอกหัก และยังไม่พร้อมที่จะเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งนั้น บางคนก็อาจจะอยู่ในระหว่างที่ยัง รอรักเก่านะคะ ยังคิดถึงครั้งเก่าอยู่ นะคะ ก็ยังไม่มีความพร้อมที่จะ ไปก้าวหน้าหรือว่าไปพัฒนาอะไรกับใครนะคะ ส่วนลักษณะที่สองก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า คือเรามีความพร้อมแล้วล่ะ ทางการเงินในการที่จะดูแลคนอื่น นะคะ แต่ติดจะนิดนึงตรงที่ว่ายังไม่มีความโรแมนติกนะคะ อาจจะต้องเพิ่มเติมในตัวนี้นะคะ ส่วน Knight of Swords ตรงนี้ก็คือ เรามีคุณสมบัติที่พร้อมละ ตรงที่ว่า เราพร้อมที่จะมุ่งมั่นพิชิตใจคนสักคนหนึ่งแล้วล่ะ บทสภาวะตรงนี้เราพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า แล้วมันจะมีโอกาสพัดผ่านเข้ามาบ้างไหม ทักทายเราบ้างไหมความรักนะคะ ไพ่ที่เปิดได้ก็คือไพ่ Eight of Swords นะคะ ไพ่ Seven of Wands นะคะ และไพ่ Ten of Wands ค่ะ ถ้าจะถามว่ามีไหม มีเข้ามานะ แต่ว่าเราจะ เลือกคว้าโอกาสนี้หรือเปล่า เพราะว่าโอกาสทางด้านความรักของครั้งนี้จะเป็นความรักแบบที่ มันต้อง ฝ่าฟัน ท้าทายอุปสรรค ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนะคะ แบบต้องสู้เป็นระยะทางที่ต้องใช้เวลาค่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบปุ๊บปั๊บแล้วเจอใครแล้วมันใช่เลยคบกันเลยอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เราต้องดูคือเราต้องทำยังไง คือเราต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปโดยที่ว่าเราต้องปรับตัวเรานะคะ ระหว่างกันซึ่งกันและกันนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็ต้องผ่าน การกีดกันจากสังคมกับครอบครัวนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็ต้องมีความทุ่มเทซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งสองฝ่าย ต้องใช้ความ อดทนมุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน แล้วรักครั้งนี้เนี่ยจะสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ยินดีด้วยนะคะ มีโอกาสความรักค่ะ ที่จะพักผ่านเข้ามาแน่นอนค่ะสำหรับคนที่ได้มีโอกาสผ่านมาชมคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PiCharity ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ